เรื่องนี้ต้องคุย โดยแนทนรินทร์พัฒน์
Active Duck Media House มีเราที่เดียวเหมือนได้ทั้งทีม ทั้งคุมงบประมาณ ประหยัดเวลา สบายใจ ทำคอนเทนต์ จัดโปรโมชั่นการตลาด วิเคราะห์ธุรกิจ ระบบบริการลูกค้า โดยทีมงานดูบอลกับแนท เริ่มต้นเพียง เจ็ดพัน บาทต่อเดือน และนาทีทอง ทำฟรี สอง ธุรกิจ สอง เดือน แอดไลน์เพื่อลุ้นรับสิทธิ์ได้ที่ลิงก์ด้านล่าง วันนี้ถึง สามสิบ ธันวาคมนะครับ สวัสดีครับ เรื่องนี้ต้องคุยนะครับ กลับมาเจอแฟนช่องแฟนเพจอีกครั้งนึงนะครับ ในช่วงค่ำๆแบบนี้พอดีได้รับการบ้านจากแฟนช่องแฟนเพจบางส่วนที่ inbox กันเข้ามาถามนะครับ ให้ดูบอลกับแนททำเรื่องกำหนดการกลับมาของนักเตะที่บาดเจ็บของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ก็เลยจะสรุปให้ในคลิปนี้ครับ ข้อมูลนะครับก็มาจากเว็บไซต์ของ Ben Dinnery นะครับ ซึ่งเป็นผู้สื่อข่าวสายติดตามอาการบาดเจ็บนะครับ ซึ่งเขาก็จะมีการระบุเลยนะครับว่านักเตะคนนี้บาดเจ็บตรงไหนเพราะอะไรและกำหนดการกลับมาเนี่ยนะครับจะอยู่ที่ประมาณวันที่เท่าไหร่นะครับ ไปดูที่เริ่มต้นเลยนะครับ ก็จะมีการระบุชื่อของนักเตะที่ไม่มีกำหนดกลับมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นอามัดดิยาโลที่บาดเจ็บไปตั้งแต่ช่วง pre-season โอเค อาจจะกลับมาฝึกซ้อมกับสนามหญ้าแล้วนะครับ แต่ว่าณตอนนี้ก็ยังไม่มีกำหนดการกลับมานะครับเจดอนซานโชโดนแบนโดยสโมสรนะครับ แล้วก็คาดว่าอาจจะไม่ได้โอกาสกลับมาลงเล่นแล้ว ตลาดซื้อขายเดือนมกราคมก็อาจจะต้องย้ายทีมไปนะฮะ อองโตนี่ มาซิยาล บรูโน่ เฟอร์นันเดส วิกตอร์ ลินเดเลฟ แล้วก็คริสเตียน เอริกเซนนะครับ สี่คนนี้มีโอกาสจะกลับมาได้ในเกมเจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับ ในรายของมาซิยาลเนี่ยมีอาการป่วยจากเชื้อไวรัสนะครับ แล้วก็ไม่ได้ลงเล่นในเกมแดงเดือดเจอกับลิเวอร์พูลด้วยนะฮะ บรูโน่ เฟอร์นันเดสติดโทษแบนนะครับ จากการสะสมใบเหลืองครบก็ไม่ได้เล่นในเกมแดงเดือดเช่นกัน แต่ว่าเกมเจอเวสต์แฮมสามารถกลับมาลงเล่นได้นะครับ ขณะเดียวกันครับ วิกตอร์ ลินเดเลฟ มีปัญหาสภาพร่างกายนะครับ ก็หายไปจากเกมแดงเดือดเช่นกัน และก็น่าจะกลับมาทันในเกมเจอกับทีมขุนค้อนนะครับ ขณะที่คริสเตียน เอริกเซนนะครับ บาดเจ็บไปนาน จริงๆกำหนดเดิมของเอริกเซนเนี่ยนะครับ อาจจะกลับมาได้ตั้งแต่วันที่ สิบ ถึง สิบเอ็ด ธันวาคมแล้ว แต่ว่าทางสโมสรก็คงจะต้องการให้สภาพร่างกายของคริสเตียนเนี่ยฟิตพร้อมเต็มที่นะครับ ก็เลยค่อยๆจูนสภาพร่างกายของนักเตะให้นักเตะเนี่ยฟื้นฟูตัวเองไปเรื่อยๆ แล้วก็เป็นอีกคนที่มีโอกาสกลับมาได้ในเกมเจอกับเวสต์แฮมนะครับ ดิโอโก ดาโลครับ จะถูกแบนในเกมเจอเวสต์แฮมนะครับ ลงเล่นไม่ได้นะครับ แต่ว่าในช่วงโปรแกรมกลางสัปดาห์หน้าที่เจอกับแอสตันวิลล่า ดาโลก็มีโอกาสกลับมาอย่างที่ทราบกันว่าดาโลไปโดนเหลืองสองใบนะครับ ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บในเกมแดงเดือด เพราะว่าไปโวยใส่ทางไมเคิลโอลิเวอร์นะครับ ก็เลยโดนแจกสองเหลืองเบิ้ลไปเลยนะครับ นักเตะที่มีโอกาสจะกลับมานะครับในช่วงปีหน้านะครับก็คือนักเตะที่บาดเจ็บยาวไปนะครับไปเริ่มที่ลิซานโดรมาร์ติเนสนะครับที่มีอาการบาดเจ็บที่บริเวณเท้าแล้วก็ต้องผ่าตัดด้วยกลับมาซ้อมกับสนามหญ้าสักระยะแล้วนะครับแล้วก็กำหนดกลับมาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัปดาห์ที่สองของเดือนมกราคมนะครับเช่นเดียวกับคาเซมิโร่ที่มีอาการบาดเจ็บบริเวณต้นขานะครับก็ลักษณะเดียวกันนะครับ ฟื้นฟูร่างกายไปเรื่อยๆนะครับในสนามหญ้ากำหนดการก็คือช่วงต้นปีหน้าเช่นเดียวกันนะฮะแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับมีอาการบาดเจ็บโคนขาหนีบนะครับในเกมที่เจอกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับเจ็บไปตั้งแต่ช่วงกลางเดือนที่ผ่านมาแล้วก็อาจจะต้องพักหนึ่งเดือนนะครับแม็กไกวร์น่าจะกลับมาพร้อมๆกับคาเซมิโร่ลิซันโดรมาร์ติเนสนะครับน่าจะใกล้ๆกันก็คือปีใหม่เนี่ยนะครับถึงจะกลับมาเจอกับแม็กไกวร์ได้นะครับแต่เรโอมาลาเซียไม่ได้ pre-season เลยนะครับเจ็บยาวมาเรื่อยๆนะครับก็ฟื้นฟูร่างกายแล้วเช่นกันมีโอกาสจะกลับมาพร้อมๆกันกับรายชื่อที่ดูบอลกับแนทบอกไปเมื่อสักครู่นี้เช่นเดียวกับเมสันเมาส์นะครับเมสันเมาส์มีอาการบาดเจ็บบริเวณน่องนะครับแล้วก็มีอาการบาดเจ็บบริเวณส้นเท้าด้วยนะฮะซึ่ง กำหนดการกลับมาของเมสันเมาส์เนี่ยจะเร็วกว่าในรายของลิซานโดรมาร์ติเนสคาเซมิโร่แม็กควายแล้วก็มาลาเซียหน่อยๆก็คือประมาณสัก สัปดาห์แรกๆของเดือนมกราคมก็น่าจะกลับมาได้แล้วนะครับนี่คือรายชื่อนักเตะที่บาดเจ็บแล้วก็ติดโทษแบนโดยรวมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับหลักๆเลยนะครับในเกมที่เจอกับเวสต์แฮมเนี่ยลินเดเลิฟจะกลับมานะครับมาซิยาวจะกลับมาบรูโน่เฟอร์นันเดสจะพ้นแบนกลับมาเอริกเซนจะกลับมานะครับดาโลเกมเจอเวสต์แฮมจะเล่นไม่ได้เพราะว่าจะติดโทษแบนหนึ่งเกมแล้วก็จะกลับมาในเกมเจอกับแอสตันวิลล่าขณะที่เมาส์ลิซานโดรมาร์ติเนสคาซิมิโร่แม็กควายแล้วก็มาลาเซียก็จะกลับมาได้ในช่วงปีหน้านะครับหรือว่าเดือนมกราคมนั่นเองนะครับอ่ะก็นี่คือข้อมูลที่นำมาฝากกันประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องราวของนักเตะที่บาดเจ็บจะกลับมาได้เมื่อไหร่นะครับจริงๆแล้วถ้าสมมุติว่านักเตะยูไนเต็ดกลับมา full team นะครับกลับมาลงเล่นกันครบๆเนี่ยโห บอกได้เลยว่า มีโอกาสเลยนะครับที่ทีมจะกลับมาฟอร์มดีขึ้น ตรงนี้ก็อยู่ที่เอริกเทนฮากนะครับจะปรับจูนทีมอย่างไรจะวางแผนจะปรับแท็กติกอย่างไรเพราะว่าเทนฮากก็เคยบอกเองแหละครับว่าสาเหตุที่เขายังตั้งระบบยังเซตระบบชัดเจนให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ได้เนี่ยก็เป็นเพราะว่านักเตะบาดเจ็บกันเยอะโดยเฉพาะในรายของลิซานโดรมาร์ติเนสนะครับในรายของคาเซมิโร่นะฮะเมสันเมาส์นะครับคือนักเตะเจ็บเยอะนะครับก็เลยต้องเล่นแบบเน้นผลการแข่งขันไปก่อนคราวนี้เอาละ เดือนมกราคมถ้านักเตะกลับมาครบ อยู่ที่เทนฮากแล้วครับว่าจะปรับจูนทีมทั้งหมดอย่างไร ผลงานของทีมจะดีขึ้นหรือไม่บวกกับเดือนมกราคมเนี่ยโปรแกรมการแข่งขันจะค่อนข้างน้อยนะครับเพราะว่าจะมีช่วงพักเบรกหนีหนาวกันด้วยนะครับก็คือโปรแกรมพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันจะสลับกันลงเตะนะครับก็คือแมนยูไนเต็ดจะเตะสัปดาห์เว้นสัปดาห์โปรแกรมก็จะค่อนข้างเบาลงไปเยอะเลยนะครับฉะนั้นเอาล่ะ มารอดูกันครับว่าท้ายที่สุดแล้ว พ้นเดือนธันวาคมไป ไปถึงเดือนมกราคมนักเตะกลับมาครบจะดีขึ้นไหมแต่ก็ย้ำอีกครั้งว่า สุดสัปดาห์นี้กับเวสต์แฮมนะครับมีโอกาสที่เราจะได้เห็นเอริกเซนอีกครั้งบรูโน่ เฟอร์นันเดสกลับมาจากโทษแบนนะครับมาเซียลหลายท่านอาจจะไม่ค่อยนึกถึงกันเนาะนะครับแต่ก็อาจจะกลับมานั่งบนซุ้มมานั่งสำรองอีกครั้งหนึ่งนะครับน่าสนใจครับ ข่าวดีกำลังจะเข้ามาเรื่อยๆสำหรับนักเตะที่บาดเจ็บยาวไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับลาไปก่อนนะครับท่านใดที่อยากจะพูดคุยกันก็ส่งคอมเมนต์มาได้ที่ด้านล่างเหมือนเช่นเดิมครับสวัสดีครับ